สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะต่ายกำลังซักผ้าอยู่ค่ะนี่ค่ะ วันนี้นะคะ ล้างอ่าซักผ้าอยู่นะคะแล้วซักผ้าเสร็จนะคะ ก็พาทุกคนค่ะไปเก็บถ่านนะคะ วันนี้ค่ะ ต่ายจะพาทุกคนค่ะไปเก็บถ่านวันนั้นนะคะต่ายเอาไปเผาไว้นะคะกับแฟนค่ะ แล้วทีนี้ ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ตอนที่ไปเผาค่ะ วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนไปเก็บถ่านค่ะ เอามาไว้ทำเป็นเชื้อเพลิงนะคะ เอามาไว้จุดไฟค่ะ เวลาเราทำอาหารนะคะ หรือว่า นึ่งข้าวนะคะ เดี๋ยวตากผ้าเสร็จก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้นะคะเป็นเตาเผาถ่านนะคะ อันนี้ค่ะเป็นเตาดินค่ะ อันนี้เตาดินปั้นนะคะ พอดีแฟนนะคะออกมาเก็บถ่านก่อนแล้วค่ะ
แตงโมอยากกินแตงโม
กินแตงโมคือปลาซื้อมา
เอามา เดี๋ยวแน่แม่ล่ะ เอาเทมันคล้องเสื้อค่อยนี่ เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว
มิเท่านี้ผมบ่ใหม่เด้อ
บ่แล้วยังเล่นอยู่
นั่นเลยเบิด
ไม่ได้บ่ใหม่น้ำกันแล้วทุกอย่าง
ถุงที่ใหญ่อย่างเดียว
กลาง กลางเครื่องมองหูไฟนี่ แถวนี้มันไม่ค่อยใหม่เลย พื้นมัน ปองอันนี้มันน้อยโหดร่องมันน้อย
นะ เผามานี่จนนั่นเลย
ฮะ เอาเอาหมดสิกา
แม่ไป
เราไปเหยียบอหย่างมา
กินน้ำก่อนนะคะทุกคนเหนื่อยค่ะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็นไม้นะคะที่เราเผาถ่านแล้วมันไม่ไหม้นะคะ เยอะมากเลยค่ะที่มันยังไม่ไหม้
นี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ประมาณสิบสองกระสอบค่ะทุกคน
นี่ค่ะทุกคนตายนะคะก็ กำลังจะเอาเชือกนะคะมาลอยนะคะไขว้ไปไขว้มาค่ะเพื่อที่จะ ปิดนะคะปากกระสอบถ่านนะคะเวลาที่เรายกกระสอบถ่านไป ถ่านนะคะก็ค่อยจะไม่หล่นนะคะ แล้วก็จะเวลายกไปใช้นะคะก็จะได้ใช้ง่ายๆค่ะ
<laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs>
แม่
จ๋า
แม่พ่อ
จ๋า
พ่ออยู่
พ่อไปแล้ว
แม่พ่อจะแก้ไปบอก
อืม พ่อคิดแตกแตกไป
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะยังไงเจอกันที่บ้านค่ะ
นี่ค่ะทุกคน แต่แวะซื้อแตงโมนะคะมากินค่ะอ่าเย็นๆชื่นใจนะคะทุกคน ว้าว บายเอาไหมลูก เดี๋ยวแม่ตัดให้
น่ากินมากเลยค่ะทุกคน ชิมก่อนนะคะ มาเหนื่อยๆนะคะก็ต้องกินแตงโมเย็นๆค่ะ
หวานชื่นใจมากเลยค่ะทุกคน ได้ยินเสียงรถไถนะคะของแฟนค่ะกำลังขับมาแล้วค่ะ แต่กำลังนึ่งข้าวอยู่นะคะทุกคน วันนี้นะคะก็พาทุกๆคนนะคะไปเก็บถ่านนะคะ มาไว้ใช้นะคะในครัวเรือนนะ บ้านไหนเอ่อ ไม่มีถ่านแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ใช้ถ่านแบบนี้นะคะ ก็อาจจะใช้เป็นเตาแก๊สนะคะ แต่ว่าที่บ้านนะคะ พอดีมีอ่าเป็นเศษไม้นะคะ เศษไม้เรือๆนะคะ ก็เลยเอาไปเผาถ่านนะคะ มาไว้ใช้ค่ะ เผาเตาหนึ่งนะคะ ก็ได้ใช้อ่า ได้ใช้ทั้งปีเลยนะคะทุกคนวันนี้นะคะ ก็พาทุกคนนะคะไปดู วิถีไทยบ้านนะคะ วิถีชาวบ้านนะคะ วันนี้นะคะตายขอตัวนะคะ ลาไปก่อนนะคะ ยังไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดติดตามให้ตายด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้ตายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ กำลังใจให้ตายนะ ยังไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ